โอ้โห อันนี้ใครเนี่ย อันนี้ใครเอ่ย ใครใส่เสื้อเอ่ย โอ้โห เท่จังเลย โอ้ เสื้อ โอ้ เสื้อมันล้น อ๋อไม่ใช่สิ พุงมันล้นเสื้อใช่ไหมครับลูก พุงมันล้นเสื้อใช่ไหมครับ เอาไปไม่เป็นเหรอลูก ไปไม่เป็นเหรอครับ เดินไม่ได้เหรอครับลูก ฮะ มันเดินไม่ได้เหรอครับ ใส่เสื้อครับลูกไปเดินโชว์หน่อยสิลูก เดินโชว์หน่อยสิ โอ้ทำไมมันแน่นขนาดนี้ลูก ฮะ มันแน่นมากเลยเนี่ย โอ้ย โอ้ยแน่นมาก แน่นมาก โอ้โห ลูกก็เดินหน่อยลูก โอ้ย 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 สงสารเสื้อ